ลืมเอามาม่ามา มีที่ไหนมีมาม่าไหมเนี่ย
มาม่าที่นี่น่าจะมีค่ะ
มีไหมเราควรไปสต็อกมาม่านิดนึงนะ เราต้องช้อปปิ้งค่ะ
ใช่แล้วเรากำลังจะเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้เราจะไปประเทศ bhutan ไปทำภารกิจการเดินทางสู่ดินแดนแห่งความสุข สนามบินพาโรเป็นสนามบินที่ตั้งอยู่ในหุบเขา เรียกได้ว่าซ้ายก็ภูเขาขวาก็ภูเขาเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็ถึง bhutan แล้วนะคะโอ้โหแบบ first grand of the Himalaya แบบว่าภูเขาสูง ตอนที่บินลงเชิงเขาสวยมาก เอ๊ะแล้วลูกทัวร์เราไปไหนเนี่ย เป็นครั้งแรกที่มีลูกทัวร์ไม่เคยหยิบไม้เซลฟี่ แต่ว่าจะหยิบมาถ่ายลูกทัวร์สักหน่อยค่ะเป๋าหนักมาก เพราะว่าต้องเอาแคมรามาด้วยค่ะ เนี่ยหนาวนะคะ โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดอกไม้บาน ไกด์ของเราวันนี้ Your name?
I'm Ugen Kunle.
คิเล
Welcome to Bhutan.
กาดินเชล่าค่ะ เราก็จะต้องอยู่กับไกด์สองคนนี้ไป 10 วัน ทุกที่ที่เราไปก็จะเป็นแนวเขา ใส่ชุดเหมือน bhutan นะเนี่ย เหมือนชุดเขาเลยอ่ะ
นี่ชุดเสื้อตัวนี้ซื้อที่โรมาเนีย
อ๋อเออ
เป็น Designer ดังของโรมาเนียค่ะ
Where you come from?
<laughs> Welcome to Bhutan.
Where you come from?
<laughs> I come from England.
England. Nice to meet you. I'm from Thailand.
Hello, nice to, I was in Thailand last year. It's a beautiful, beautiful country.
ดูวิวข้างนอกสิสุดยอด
การเดินทางมา bhutan ครั้งนี้เรามาทำภารกิจหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ การส่งมอบชุดผ้าไหมไทยให้เพื่อนชาว bhutan ที่น่ารักของเรา นาเดียและคุณฝน Designer เมเม รู้สึกภูมิใจมากในประสบการณ์ครั้งนี้ เพื่อนๆที่ติดตาม สามารถรับชมวิดีโอชุดนี้ได้ในรอยันเดสยามในช่องของเรา การผสมผสานระหว่างอัตลักษณ์ไทยและวัฒนธรรม bhutan ผ้าไหมที่วาดด้วยมือด้วยลวดลายผ้าบาติกของดอกไม้นานาชนิด จาก bhutan นั้น ช่างเข้ากันได้อย่างลงตัว วันนั้นพวกเรา3คน ได้รับการต้อนรับด้วยประเพณีดั้งเดิม ด้วยมิตรภาพด้วยรอยยิ้ม ที่มาของการแสดงและดนตรีภูฏานมีรากเหง้ามาจากศาสนาพุทธตันตระ เดิมทีชาวพื้นเมืองนับถือภูตผีปีศาจ ด้วยกุศโลบายผนกเอาภูตผีปีศาจทั้งหลายมาเป็นธรรมบาลในพุทธศาสนาให้ชาวบ้านเห็นว่าศาสนาพุทธมีอำนาจเหนือกว่าวิญญาณชั่วร้าย การทำพิธีทางศาสนาพุทธในภูฏาน จึงต้องมีการไร่รำของเหล่าภูตผีปีศาจ จนพัฒนากลายมาเป็นระบำ ความสนุกประทับใจ นาเดียและน้องฝนและคุณแม่แพร ได้ลองอะไรใหม่ๆ เพื่อนที่น่ารักของเราได้ชวนเต้นระบำพื้นบ้าน ร่วมวงเต้นอย่างสนุกสนาน ด้วยความอบอุ่นจากเพื่อนชาวภูฏานของเราน่ารักมากๆเลยค่ะประสบการณ์ครั้งนี้ วันนี้ทางโรงแรม ได้ให้นาเดียลองใส่ชุดภูฏานเป็นครั้งแรก ทำจากผ้าฝ้ายปักทอสีสันสวยงาม
มาดูชุดของภูฏานกันบ้างนะคะคล้ายๆบ้านเรานะแต่ใส่ยากกว่านิดนึง
ด้วยความที่ภูฏานสภาพอากาศหนาวและมีลมแรงมากชุดพื้นเมืองออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะ
นี้เราก็อยู่กันที่ Dejula Pass ใช่ไหม
Pass ค่ะ
ก็แบบเป็น first stop ของเราเลยนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สูงกว่าเมื่อวาน
2,000 เมตรค่ะ
2,000 เมตรขึ้นมาก็แบบวนๆมึนๆนิดนึงเนาะ
ใช่เมื่อกี้ขึ้นมาคือมึนมากเพราะว่าทางคดเคี้ยวมากเหมือนงูเลยค่ะ
ไปเราไปดูข้างบนไปดูที่ยอดข้างบนกันค่ะ
ค่ะ
โดจูล่าปาร์ค มีคอเทนจำนวน 108 คอเทน คอเทนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นเกียรติแก่ทหารภูฏานที่ถูกสังหารในการต่อสู้ ช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ มุมกว้างของเทือกเขาหิมาลัยภูฏานได้
อยู่ที่โพนาคาซุงนะคะ ที่แบบว่าต้องมาใส่ชุด sporty อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากำลังจะเข้าไปในวัดเนี่ยเราจะต้องมีผ้าพาดไหล่อีกชิ้นหนึ่งคราวนี้คือเรามีชุด tradition แต่เราไม่มีผ้าพาดไหล่อ่ะก็เลยไปเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาแบบนี้ถ้าเราใส่ชุดธรรมดาแบบนี้ค่ะแบบเข้าได้เลยแต่ตอนนี้เขาก็หาผ้าพาดไหล่มาให้คุณแม่ได้แล้วนี่ น้องฝนก็ได้มาอีกชิ้นนึงเห็นไหมคะนี่ ต้องมีผ้าชิ้นนี้นะคะไม่งั้นเข้าไม่ได้ เมื่อกี้ผ้าผืนนี้น้องที่ดันเขาบอกเขาขายเท่าไหร่นะไอ้ผืนนั้นนะ
20,000 กว่า
เราเลยไม่ได้ซื้อกันมา
เราเลย
แบบอะไรนะทำไมผ้าแพงจังมันเป็นผ้าปักค่ะ
เออแต่ก็ปักไง
ว้ายตรงนี้สวยจังเลย
อืม
เมื่อถึงปูนาคาเราจะได้พบกับปูนาคาซุงหรือป้อมปูนาคา ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางแม่น้ำสองสายที่บรรจบกันซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นราชธานีที่ใช้ทำการในฤดูหนาวเนื่องจากมีความอบอุ่นกว่าและที่แห่งนี้ยังถือเป็นป้อมที่สวยที่สุดในบรรดาป้อมทั้งหมดของภูฏาน พุทธศักราช 2159 ยุคที่ภูฏานแบ่งเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อย พระลามะชื่อว่างาวังนำเกล สามารถรวบรวมภูฏานเป็นหนึ่งเดียว ลงมือสร้างปูนาคาสูงขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2180 และภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ที่ศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมได้เฉพาะบรรยากาศภายนอก แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว เพราะจะว่าไปแล้วปูนาคาซุงถือเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมอันสำคัญของภูฏานเลยทีเดียว ต้องบอกว่าวัฒนธรรมอาหารของชาวภูฏานค่อนข้างใกล้เคียงกับอาหารไทย เพราะทุกมื้อต้องมาพร้อมข้าวสวยร้อนๆและเครื่องเคียง
So this is the Bhutanese butter tea. So they put the butter and the salt in the tea. This is my first time trying this. So let's see. It's really creamy and buttery and really warmed up for the first dish. I mean the first start. I can't wait to see more the Bhutanese dishes.
Bow and arrow, which is used by the olden people, and even now it is used.
There is no card inside.
การยิงธนู เป็นกีฬาประจำชาติภูฏาน ผูกพันกับวิถีชีวิต นักแม่นธนูจึงเป็นตัวแทนเพียงชนิดกีฬาเดียวของประเทศเล็กๆแห่งนี้ที่ได้ร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมเรื่อยมา นอกจากที่นี่จะดังเรื่องวัดและวัฒนธรรมแล้วภูฏานยังเป็นประเทศที่มีกิจกรรม outdoor ให้ทำเยอะมาก ขอบคุณผู้ชมที่รับชมวิดีโอ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ EP หน้า เทศกาลพาโรเชชู วัดถ้ำเสือของภูฏานจะเป็นอย่างไร และคนไทยที่แฝงตัวทำงานสำคัญ
คิดว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปนานไหมคะ
ตั้งใจว่าจะเสิร์ฟท่านจนเกษียณครับ
Thank you all so much for watching. Your support means the world to us, and we appreciate every like, comment, and share. See you in the next video.